สวัสดีครับ ไร่บุญตา สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมพามาอยู่ในสวนไผ่ซางหม่น พอดีลูกค้าให้ผมเฮ็ดกิ่งพันธุ์ให้ ผมมาหาแล้วมันแทบจะบ่มีเลยครับ <laughs> เบิ่งครับ มีแต่ลำใหญ่ๆ มันแบบบ่มีกิ่งเลยนะครับ มันตรงไปเลย เพิ่นบอกว่าให้ตอนกิ่งให้อะครับ ตอนกิ่งให้แด่ เพิ่นว่า จักได้ไปปลูก อันที่มีกิ่งก็คือต้นเก่าครับ ต้นเก่าเราเฮ็ด เราทำไม่ได้นะครับ เราทำกิ่งพันธุ์ไม่ได้ เพราะมันเป็นต้นเก่าละ เป็นต้นเล็กที่เป็นแม่พันธุ์เขา แต่เราต้องเอาพวกนี้ครับ แต่มันไม่มีครับ ไม่มีกิ่งครับ ดูครับ ดูลำครับ นี่ลำเท่ากกขาผมวันนี้เลยครับ เนี่ยเบิ่ง <laughs> ลำเท่า มี 3 นิ้วขึ้นนะครับ มี 3 นิ้วขึ้น แต่ละลำ นี่ สูงลิ่ว ไม่ต่ำกว่า 15 เมตรครับ นี่ อย่างขี้ลายๆ กะ อันนี้เห็นปะ 3 เมตร เอ้ย 3 นิ้ว 3 นิ้ว ดูครับ ดูความสูงเขา ต้องมี 15 เมตร ทีนี้แบบเราจะมาหากิ่งแบบนี้ครับ แต่ไม่ใช่อยู่ต้นเก่าแบบนี้นะ ต้องไปอยู่ต้นใหม่แบบนี้ นี่ต้นที่เป็นขาวๆ อยู่นะครับ ไผ่ซางหม่น อันนี้คือแก่แล้วทำไม่ได้ครับ อันนี้ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ครับ อย่าไปทำให้เสียเวลาครับ นี่เราต้องหากิ่งที่มันขึ้นกับต้นใหม่ ต้นเก่าพวกนี้เราต้องตัดออกครับ เราต้องสางออก แต่พอดีผมยังไม่ได้สาง ผมก็มาหากิ่งให้ลูกค้าเนาะ นี่ อันนี้ก็เกิดใหม่ครับ ลำเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยดู แต่ฝนบ่ตกที่ผม เนี่ย วันนี้เรามาหากิ่งพันธุ์ไผ่ซางหม่นให้ลูกค้านะ แต่ตอนลูกค้าสั่งครับ ดู มีแต่ลำ <laughs> ไม่มีกิ่งก้านเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นกิ่งก็คือมีแต่กิ่งเก่าเขา เดี๋ยวผมมาสางออกเลย จะพามาถ่ายให้เบิ่งใหม่ แต่ความที่บ่มี แต่ก็ยังมีจนได้ <laughs> นะดูครับ โอ้ย 3 นิ้ว 3 นิ้วรอบวงอะครับ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ครับ นี่ไงครับ เรามีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ พอดีมันหักอะครับ มีต้นเดียว เราก็จะเอากิ่งพวกนี้แหละครับ นี่ เขาจะแตกรากอย่างเงี้ยครับ รากอากาศนะครับ แตกรากอากาศเนาะ แบบนี้เราทำได้ครับ ทำกิ่งพันธุ์ได้แล้วนะ นี่ครับ เราต้องเอาต้นแบบนี้ครับ ต้นใหญ่ๆ แบบนี้ ต้นแบบนี้ ลำแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกิ่งเก่าๆ แบบไอ้ยังไงอะ อย่างเงี้ย อย่างเล็กๆ อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อย่าไปทำให้ลูกค้ามันเสียยี่ห้อเรา ก็ยังได้อยู่ครับ แต่ไม่รู้จะถึงไหม ที่ลูกค้าสั่งไว้ครับ นี่ ลำเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับผม เหมาะไปปลูกเป็นไม้ใส่ลำแล้วก็เหมาะแก่การทำไม้ประดับได้นะ ผมเห็นเขาปลูกในคาเฟ่อยู่ โอเคครับ